ออกมา ตัวที่
นี่ใหญ่อยู่นะ นี่เชียนเลย
ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอ
ไม่เขียดตาย
บาดตั้งใจ
อยากมองดู หัน
ใส่
เขียดเนี่ยหัน
ใส่
เห็นว่าหัน
ใส่หล่ะ
ตรงขี้ดินขี้ตมค่ะ
ว้าวอย่ามา
เขียดเหรอวะ
เครียดเครียด เคโม แน่นอนมาวันนี้ ตรงนี้นะ นี่แหละ
เฮ้ยตกใจหมด
เหียแล้ว โอ้ยแต่สิว่าเขียดมันคือสิมา อยู่แบบง่ายได้แท้ ยกตรงไหนแล้วได้ยกตรงไหนแล้วได้ เอาปิดจ้า ลองเบิ่งก่อน เราคือเห็นให้คอยแบบมี แรงจูงใจ อ่ะอย่างไรก็ได้อันนี้อ่ะ เดี๋ยวนี้ใส่ก็หน่อยดุอยู่นะจะว่าบ่โบจะง่วงบ่
เฮ้ยน่าจะมีเขียดนะคะว่า ก็มีน้ำนำ
นี่ล่ะมีน่ะเครียดนี่เด้
นี่เชียนได้คือหมู
แต่ก่อนเด็กขุดจุดสุดจกจกจก อืมนี่
ดีดี มันเห็นหูเด้
ปกติค่อยบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะโบเนาะ สุดแล้ววะ ถึงแล้วนี่ไง ใหญ่นะ
โอ้ใหญ่เลยนะผู้เหรอ
ผู้ ดุดัน บ่ต้องเห็นโหเลยจ้ะเฮาขวบไปเรื่อยๆ มันจะเจอเอง ถ้าบ่เจอกบได้กบนี่คืออัศจรรย์ขนาดเลยโบ เอาอีหลีเพราะมันบ่อยู่แบบอยู่แล้วแบบนี้นะ มันสูง เศร้าอย่าอัศจรรย์หลาย ปาดหน้าเค้ก สวยๆก่อนนะ คือบ่นี่ ก็ละสร้างสร้างจะโหแบบนี้นะ ข่อยอยากงัดก้อนหินขนาดตอนนี้ นี่เดี๋ยวถ้าอยู่สำนี้หนึ่ง
มาดิ มาเอามาหรือ
อย่าถือกระดองเรานะ ถืออีดีได้นี่บ่ ขุดบ่จังหน่อยเนาะ
ไม่ใช่
อันดีแล้ว อืม
มีใหญ่อยู่นะ ใหญ่เนาะ
อืม ไป โอ้ สมัยนี้ ต้องแบบนี้แล้วแหละ ว้าเปรี้ยวว่ะ ขุดจังหน่อยเด้อ ถึงแล้ว ตัวที่หนึ่ง ตัวผู้ อืม ใหญ่แท้ ก็เอาเลยเนาะ
บ่
ยัง ไปถอย ภาษากระปูรับตาขุดกระเพาะ
คันเห็นหู
เนี่ย เราสิมักเกาะอยู่เทิงในกระปูนี่นะ เราสิมักอยู่ในเทิง นี่หอดแล้วจ้ะ ภาษากระปู ตัวที่สอง ตัวผู้ นี่พอดีเลยอีกสามตัวในนี้มาอยู่นี่เจ้า มันไปจังนี้ ใส่
เลยหู
ใส่ล่ะ
เลยหู
นี่ พอขุดอยู่ไปนี่เนาะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแบบนี้ บ่ได้จกทันเดเห็นปะ
เห็นตัวเลย
ไม่ได้แบบจกให้แบบขี้ต้มให้อันนี้เลยอะเห็นไหม โคน ออกมา ตัวที่สามตัว เมีย เอาแล้วก็เป็นหูขึ้นแบบนี้ เอา จักสิไปเจอหูใด <laughs> มันหลายหูพี่น้องเลย เอ้าอุ้ย ถึกแล้วตัวที่ สี่ ค่อยบเอาแถมแล้วค่อยเมื่อยหลีสองหูนี่หลี
ไม่ได้บอกอย่างละเอียด
นะ
พอ
อยากหลายใจหลาย
อันนี้
อืม ถึงแล้วโอ้ยคือม่วนบัดนี้โบ <laughs> อะโบ
ทางพุ่นทางนี้เข้ามาทางขวา
โอ้เราออกแล้วนี่เลย
นี่
แป๊บ
โห
ที่เต็มละ ไปจ้ะพอแล้ว
โอ้
ไป
เจอแล้วนะคะ
หาบ่ได้ยากจ้ะ จักตัวแล้วอยู่นี่
นี่แหละตามหูเลย
ตัวที่สี่วะ ขุดหูใดได้หูนั่นเอาตามตัวเทิงก่อนเด้อจ้า
เครื่องนั้นบ่ มีอีกนี่
มันสิไปใส่นี่ เอา
อันนี้
โอ้คือม่วนใช่บัดนี้ โบเราโบอยู่เหรอเราไปใส่
กระกระกระ จะมาเอ็นจมไปจากวันนี้
ใช่โบ ปะ อะไรเนี่ย
เห็นปะ
อืม
เกาะขึ้นมาเลย
เนาะ ถ้าเราอยู่ใส่
นี่
เราลี่เราอยู่เทิง เจ้าลีละเดี๋ยวจะ
นี่
อีกสามหูสามหูอีหลี
นี่แม่นหมดปะเนี่ย
แม่นหมด <coughs> ไปจ้านี่เจ็บแท้ๆเด้อโบเด้ ใครจะว่าบ่มีเครียดแต่เครียดแล้วหัวเจ็บ
อันนี้โอ้ยังพอหูอยู่
อืม พอหัวอยู่ได้กับปู คุณง่ายเนาะ
เออ
มานี่
มันเป็นดินอันนั้น
ดินทรายหอดแล้วเหรอ บ่เด้อ โอ้หอดแล้วบ่ ทุกคนเห็นไหม ออกมาลูกมากลับบ้านเรา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดุดันตัวผู้เหรอ
แล้วเราคือบ่มาขุดแบบนี้แต่ก่อนเหรอเราไป ขุด
มักดินแก่น
เออเราคิดว่ามันขุดยาก เพราะมันอยู่เทิงแม่นบ่ พอแล้ว โอ้ย ขออนุญาตซับบ่บ่เครียด
เขียด
เครียดบ่เครียดเครียดเครียด
เขียดหน่อย
ขออนุญาตซับเราแท้ๆเด้อ เราอยู่บ่ลึกหั่นนะ นี่ฮอดแล้วแล้ว ง่ายบ่ เต็มของแป๊บเดียว ลงตลาดอีกดิ เวลาสิฮอดลาวนี่เราสิเป็นแบบหูโบโบเนาะ
อืม
หูใหญ่ขึ้น
กว้าง
เอาโบ นี่นี่ แม่นบ่ จะมีอยู่เด้เนาะ นี่
มีอยู่ นิดนึง
ถ้าพลาดหูนี่ละเบิด เป็นไปบ่ได้ แม่นละบ่ เสียงบกบกอยู่นะ ไป บ่ตกใจหมดเลย อืม ง่ายได้มาก อืมเนี่ยแบบนี้รู้ บ่ คนเมื่อกี้ของแถมนะคะจะเป็นของแถมมีราคา
แต่ว่าเรา
ตะกลัว เอาตึกตัวสองหูละโบ ว่ามันเป็นหูของเขียดเหรอ
นี่เป็นไง เขียดขาคุบเบอร์
นี่ไหนก่อนบอสะ เอาแอบแอบอยู่ใส่
นั่นแหละ
ของคอยเบาะ เราถือ
โอ้โอ้
ฮะ
โอ้โห
เอาดีๆ
ดี
ถ้าว่าเป็นกบแล้วมันดังมาจากไหนนะ ถึงแล้วโบ สมัยแอบแอบ นี่
ปูอะ ก็แอบจริงอะเมื่อกี้
แอบในของนี่นะ
โอ้ ผู้
พูดดุดัน โอ้
ผู้บอก
ผู้เมีย
แม่นเลยนี่
แม่น ตัวแม่นปะ
พ่อแม่
เมื่อยอยู่นะดินแบบนี้ คงเทิงอีกเป็นโบเอ้ย
ที่ไทยมันก็มีเอา
เอา ถ้าเดี๋ยวเรา ใช่ แม่นบอก นี่ทุกคน
อืม ไว้ไว้
เมื่อกี้นี้ เขาได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลาก่อนนะคะ
ใช่
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ